สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านบ่าวโบสถสวัสดีเสียงเคล่ามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครคือเกา่าโอ้ยบอมเอนเดนอ,อร์พี่น้องบอมเอนเดอร์ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของสมุทรปราการเนาะพี่น้องเนาะในเขตพื้นที่ของอ่าทางด่วนที่จะเชื่อมต่อนะไปอย่างพระรามสามกรุงเทพมหานครนั่นเองว้าวนี่แหละคือไทยแลนด์ บาบอกคิดว่านะท่านผู้ชมนั้นึกว่าแต่สะพานนะครับภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองเป็นสะพานข้ามแม่น้าเจ้าพระยาที่สูงที่สุดปราสนยังมีสะพานหนึ่งอีกพี่น้องเลยเป็นสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมน้องพี่น้องเนาะเป็นสะพานที่เชื่อมต่อทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์น้องพี่น้องเนาะเป็นทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่เชื่อมต่อบางพลีสุขสวัสดิ์เพื่อจะไป บ้านขุนเทียนนะเป็นถนนวงแหวนอุตสาหกรรมที่บาโบะเดียกเกินเนาะเป็นสะพานที่สูงกว่าสะพานผู้ิพลหนึ่งและสะพานผู้ิพล2สองนั่นเองขอมุ่นบุพาสิพิที่ถเืองจังขอเถิดคว้าไปนั้นทุนก,าานทกท่านหลายๆเด้อตอนนี้บาโบกเองกับที่ว่าอยู่ที่สะพานภูมิพลนสองเอาพี่น้องเนาะจะเชื่อมต่อไปที่สะพานภูมิพลนหนึ่งนั่นเองวา้ามงดงามารพี่น้องเลยเป็นสะพานขึงนี่ะมีเจ็ดช่องเจราจรน,นั่นเองวัดชอง มันในใจว่าข้อมยากพวกสะพานฝั่งหนึ่งนะพี่น้องนะหาหาลอยเมตรหาลอยจุดแปดว่าพี่น้องบาบูมันใใจเลยค่ะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแปดลอยกว่านี่แหละพี่น้องเอ้โอ้ออนซ้อนหลายด้านซ้ายไปสุขสวัสดิ์เด้อพี่น้องเอ้เดี๋ยวไปไกลๆสายมืออีกท่านึงนะ เป็นสะพานพระราม9ก้าที่คู่ขนานกับสะพานผู้ิพลหนึ่งและสะพานภู้ิพลสองเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานนั่นเองเมืองไปสบายหูสบายตาเด้สบายหูสบายตาเด้นี่แหละคือเมืองไทยนี่แหละคือไทยแลนด์สายามเมืองยิ้มเนาะพี่นอ้นองเนอ้อมาบอกเองกะบ,บ่มิเจตนาอื่นใดรับช่อมเพืิอความวามันเทิงเดอรับช่มเพื่อความมันเท่งเดอมาย่ำใดมาเชิอใดก็อดใดที่จะเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางขึ้นสะพานของเมืองไทยตื่นเต้นอีีตื่นเต้นอ๋อ ออนซอนพี่น้องเอยอ่อนซอนเมืองไทยนะเป็นสะพานที่นะเป็นหนึ่งในโครงการของโครงการหลวงนาะพี่น้องนาะโครงการของในหลวงราชการที่9เนี่ยท่านทรงโปรดสร้างเพื่อจะทําการระบายการจราจรที่ติดขัดนะในช่วงเวลาเร่งด่วนนาะพี่น้องนาะเพื่อข้ามไปฝั่งทนและฝั่งพระนครนั่นเองอันนี้เบาๆดีกว่า,วาที่ตัวเองคิดนาะพี่น้อง,ง,ง,งน้องจะแมนถือจะแมนผิดนะออกดีกว่าที่ตัวเองนึกภาพออกจินตนาการภาพออกเดี๋ยวไปกลๆ เดี๋ยวไปไกลๆมองไปพ้าผักนาจะเห็นตึกอาคารสูงมหญ่ตึกอาคารสูงมหญ่ที่มีรูปทรงแปลกหัวและแปลกตาเนาะทุกท่านเอ๋ยนี่คือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์เชิญเด้อพี่น,อน้องเฮาานะฟังเล่าทานหนที่อยากจะมาเที่ยวเมืองไทยรับรองมาค้นท่ายิ้มย้มแจ่มใสเนาะพี่น,อน้องเนาะไปมาหาสูก,กันฮักแพ่งกันดีกว่าสร้างกันนั่นเอง การไหนทีสัางความแตกแยกบ่าวบุบวสนับสนุนเอ้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะคลิปนี้่ายท้าขึ้นมาบอไดเพื่อจะตอกย้ำหรือว่าบอไดเพื่อส้่งคว่าเปรียบเทียบใดๆเนาะพี่น้องเนาะเพียงแต่เห็นสิ่งไดที่สวยงามเก็บภาพบรรยากาศฝากต้อนไว้แค่นั้นเองพี่น้องเอ๋ยยิบเอโทัพท์ตัวเองขึ้นมาทายคลิปวิดีโอไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยได้มากเพราะว่ายังมีหล,ลายคนที่อยู่บ้านยังบ่เคยมากเมืองไทยก็อยักมากได้แต่เห็นในทารทัศน์ได้แต่เห็นในชีวี บนมีโอกาสได้มาสัมผัสได้มาเห็นกับตามือนี่บาวูได้มากะได้เก็บภาพบรรยากาศฝากตอนไว้แค่นั้นเองบม่มีเจตนาอื่นใดผู้ใดก็แล้วแต่ทีสางความแตกแยกบาว,วกันมากเ้อเนาะมีบางทางก็มาคอมเมต์ทีสางความแตกแยกนะท่านผู้ชมนะทายถนนเมืองไทยกะว่า,เ,าเปรียบเทียบวา่ัยไซบานตัวเอง ใช่ถึงบ้านตัวเองกัหาวาประจานเบาเองกังบเจ่าบมีเจตนาแบบนั้นเชดเช่นนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพียงแต่อย่างห้เห็นความเจริญของประเทศไทยรับชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะอันใดดีเท่ากับสนับสนุนอันใดดีเท่ากับเบิ่งเอาเป็นแบบอย่างมันคือสิดีสําหรับชีวิตของตัวเฮาเดียพี่น้องเอ๋ยนะด่นนานนาไซเมื่อค้องวาบเจะาบุญเนาไปคล้องเตยเด้อด่านขมือจะไปสาธุประดิษฐ์นั่นเองหรือว่าจะไปสะพานกรุงเทพที่มีจุดเริ่มต้นของ ถนนพระรามสามนั่นเองเอาละพี่น้องสำหรับคิปนีบาบูองก็ที่ว่าจะรีวิวให้พี่น้องเบิ่งความงามของสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพล2สองเมื่อกี้นี้ที่บาบูไกลามากนาอพี่น้องเนาะเป็นความงามที่เก็บฝาแตอนไหวให้พี่น้องทั้งแรกเขาได้เห็นน้าตอนนี้บาบูองก็บที่ว่าอยู่ตรงถนนพระรามสามแล้วนาะพี่น้องเนาะจ้ามุ่มงหน้าไปทางสะพานกรุงเทพนั่นเอง สำหรับคลิปนี้บ่าวโบเองจะลาไปเพียงเท่านี้เดอ้อพี่น้องเอ๋ยนีฮะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบน้ำเนสนับสนุนบ่าวโบโดยการบอกกดขาโนโฆษณาะก็แล้วกันน้องพี่น,อน้องเนาะเดี๋ยวพันกลายมาเฉินทางนี้แดดมาเห็ดงานก็นที่ว่าฝากตอนทุกท่านไว้ในอบอก,อ,อ,ก,อ,อ,ก,อ,อ,กอ้มใจไปละเดอ้อไปละเด้อสบายดีสวัสดีครับนี่คือถนนพระรามสาม